สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับตี๋ฟรีคิก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับแนวทางที่หยิบยกมาให้เนี่ยก็สดชื่นกันอีกแล้วครับสดชื่นกันมาถึง 3 วันติดๆแล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับทางฝั่งไบรตันบุกมาเก็บชัยชนะในบ้านของแมนยูไปที่3-1ด้วยกันนะครับบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าไบรตันครับมาสอนเชิงบอลให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่มีทรงไม่มีเหลี่ยมบอลที่ดีเลยนะครับเทนฮากควรออกมาขอโทษและยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างของบอร์นมัธจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีครับเรามาดูกันในเรื่องผลงานของเจ้าบ้านก่อนเลยครับบอร์นมัธนะครับออกสตาร์ท4เกมในลีกล่าสุดเนี่ยยังไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลยครับ4เกมที่ลงเล่นไปเนี่ยเสมอมา2และก็หลุดแพ้ไป2เกมด้วยกันนัดล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มกับเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-2ด้วยกันครับไปดูทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีครับผลงานเองก็ถือว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันครับยังไม่มีทรงบอลที่น่ากลัวเลยนะครับ4เกมการออกสตาร์ทในลีกที่ผ่านมานะครับเก็บชัยมา1เสมอมา1และก็หลุดแพ้ไปถึง2เกมด้วยกันนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปที่0-1ด้วยกันนะครับภาพรวมในช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยนะครับในเรื่องของฟอร์มครับในเรื่องของขุมกำลังวันนี้นะครับมีความสูสีกันเป็นอย่างมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะขาดผู้เล่นแกนหลักไปค่อนข้างเยอะนะครับเราว่าในเรื่องของแฮนดิแคปในวันนี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างเชลซีเนี่ยเป็นต่อที่ครึ่งครบลูกด้วยกันผมมองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านเองอย่างบอร์นมัธจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านและพวกเขามีสถิติในการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างดีแต่วันนี้ครับขุมกำลังของผู้มาเยือนเนี่ยค่อนข้างดูเหนือกว่าและ head to head นะครับที่พบกันมาเนี่ยเชลซีดูดีกว่าครับและรู้ทางบอลของบอร์นมัธได้มากกว่านะครับ2เกมหลังสุดที่พบกันมาเนี่ยต้องบอกว่าเชลซีนะครับเอาชนะทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับดังนั้นผมมองว่าภาพรวมของพวกเขาครับค่อนข้างดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับขุมกำลังก็ดูเหนือกว่าหลายๆตำแหน่งด้วยวันนี้ครับน่าจะบุกมาเก็บชัยในบ้านของบอร์นมัธไปได้อย่างแน่นอนครับน่าจะเป็นงานหนักของเจ้าบ้านเลยทีเดียวครับวันนี้ครับให้มองไปที่เชลซีได้เลยครับมองว่า1เม็ดอาจจะมีกันให้เห็นครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้แนวนี้ครับหากท่านใดนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มีให้มากกว่าหน้าช่องครับที่มีให้มากกว่าในโลกออนไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับสำหรับทางเข้าก็อยู่หน้าโปรไฟล์กับตรงนี้เลยครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบอลสดบอลชุดโครงการหรือว่าบอลตัวนี้ตัววีครับมีให้หมดจบครบที่เดียวอย่างแน่นอนครับกดหัวใจกดติดตามฝากเป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ